4 ความเสี่ยงในการเล่นมือถือระหว่างขับถ่าย มีหลายคนเวลาเข้าห้องน้ำมักจะนำโทรศัพท์มือถือเข้าไปเล่นเกมใส่ เปิด Facebook เล่น ติ๊กตอก อ่านไลน์ ดู instragram ดู YouTube จึงมักจะใช้เวลานานจนหลายคนคิดว่าหลับในห้องน้ำหรือเปล่านะ ถ้าเป็นห้องน้ำในบ้าน คนรอเข้าห้องน้ำคงทรมานแย่ ยิ่งถ้าหากเป็นห้องน้ำสาธารณะ ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ ตามมาอีกเท่าตัว คุณรู้บ้างไหมครับว่าการนั่งแช่อยู่ในห้องน้ำนานๆ จะทำให้มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคอะไรได้บ้าง นี่คือ 4 ความเสี่ยงที่น่ารู้ไว้ครับ เราสามารถป้องกันโรคเหล่านี้ได้ 4 ความเสี่ยงจากการเล่นมือถือในห้องน้ำมีดังนี้ครับ 1. ท้องผูก เมื่อเราใช้สมาธิกับการเล่นมือถือ อาจทำให้เคลื่อนตัวของของเสียในลำไส้ไม่ปกติ ส่งผลให้เกิดท้องผูกได้ 2. ริดสีดวงทวาร เพราะการที่เราพยายามจะเบ่ง พยายามจะนั่งจนกว่าจะถ่าย อาจส่งผลให้เกิดแรงดันในช่องท้องมาก เส้นเลือดดำถ่ายเทไม่สะดวก และเกิดอาการโป่งพองขึ้น กลายเป็นริดสีดวงทวารในที่สุด 3. โรคท้องร่วง ท้องเสีย ในห้องน้ำเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคหลากหลายชนิด ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคในระบบทางเดินอาหาร เช่น โรคท้องร่วง ท้องเสีย อาเจียน และความผิดปกติอื่นๆของลำไส้ ยิ่งหากตอนกดชักโครกแล้ว เราไม่ได้ปิดฝาชักโครกไว้ เชื้อโรคก็มีโอกาสฟุ้งกระจายไปได้ โดยเฉพาะหากกดชักโครกแล้วไม่ล้างมือ หรือทำธุระเสร็จแล้ว ล้างมือไม่สะอาด เอามือมาหยิบโทรศัพท์ เชื้อโรคก็คงติดมือถือไปอย่างเลี่ยงไม่ได้แน่ๆครับ 4. เหน็บชาหน้ามืด หากก้มตัวเอาศอก ยันต้นขาขณะนั่งชักโครก นานๆทำให้เกิดเหน็บชาที่ขาได้ และเมื่อเงยหน้าขึ้นแล้วลุกอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้รู้สึกเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลายได้ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ อ้างอิง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ แพทย์เตือนนั่งเล่นมือถือตอนขับถ่ายเสี่ยงโรคถามหาออนไลน์ ขอบคุณที่ติดตามฟังเนื้อหาสาระจากช่อง luktungclub นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ